เข้าพรรษาปีนี้ รัฐบาล จะให้คนถูกเยอะไหมแต่ว่าปีที่แล้วรัฐบาลจะไม่ให้คนถูกเยอะเห็นไหมรัฐบาลเนี่ยคนจะไม่ค่อยถูกหวย ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพวกอาจารย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขากสิให้บ่ค่อยถือ นะคะของเข้านี่ถือว่าห่างโดนเนาะเข้าสูตรอยู่ค่ะแต่ว่า9ก็9 9ก็9เหมือนเดิม9ก็98ถ้ามันเป็น9ตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะโอเค เนาะแต่มันเป็น98เมื่อวานนี้นะหีตีเบิดเมื่อวานนี้ <laughs> กด1นะคะ400คนดูนะคะขอให้ทุกคนโชคดี ในการอย่าลืมแคปไว้หนูเตือนไว้ก่อน อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพ อย่าเชื่อคนง่ายเด้อหนูบ่อยากให้เชื่อคนง่ายบ่ต้องเชื่อปอก็ได้ มักค่อยซื้อเอา บ่มักก็บ่ต้องซื้อ มั่วแต่รถแห่ติบ่มีแมนมาจ้างหนูเด้อ มั่วแต่นี่ล่ะค่ะย่างน้ำรถแห่รถนี่ล่ะ แสดงว่าอยู่ในเฟซหนูนี่เป็นบ่410คนดู รัฐบาลไทยนะคะวันที่16งวดนี้ก็ยังไม่ได้เข้า พรรษา ปุละวันที่1สิง ใช่ไหมอ่ะวันที่มันเข้าพรรษาวันที่21เดือนนี้แหละ นะคะ3ตัว2ตัวว่ากันไป ซื้อเด้ออย่าว่าบ่ซื้อ กลับหัวนำแต่ว่าให้ซื้อ2คู่นี่ล่ะ เด้อ เมื่อวานน่าจะบ่เกินนี้ดอก แต่ว่าถ้ามันบ่ออก3ตัวนะอย่าไปอีหยังน้ำมันหลายเด้อ แต่ว่า3ตัวนะอย่าไปอะไรกับนางมากนะ หนูเตือนไว้ก่อน แต่ว่า แมนดูมานานแล้วแต่หายไปนานเลย ขอโทษเด้อหนูขอโทษเด้อแม่แม่เด้อ กะ คิดฮอดบ่ เฮากันอยู่นำกันปานเป็นลูกเป็นเต้ากันเนาะ <laughs> อีหลีเด้ฮาลังคนกะโอ้ยคิดฮอดน้องปออำลำอำลำอยู่ วันที่1เมื่อกี้นี่หนูให้เก่ากับ5สร้างมันถอนบ่เขา <laughs> นะคะโอวันที่16กรกฎาคมนะคะ16เดือน7เนาะทุกคนเนาะหนู ฝากไปนำแม่อยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะอุ้ยตรงขึ้นกองสลากเป็นพ่อแม่ หนูอยากถือรางวัลที่1ซื้อไปในเด้อ แต่ว่าเลข3ตัวหนูว่าสิประมาณนี้ล่ะ2ตัวก็ให้ตามนั่นล่ะหนูใส่5น้อยนำเดี๋ยวหนูเขียน5น้อยให้แป๊บนึง สิว่าโอ้ยอีห่านี่ก็บ่ให้5น้อยนำสิว่านี่เนาะแป๊บนึงเด้อ <laughs> อย่าสิว่าวีนกันเด้อแม่แป๊บนึงนะ หนูก็เป็นคนหนึ่งสี่ลา นะคะ น้องปอเวลาเข้าแม่น หนูให้เลขบ่หลายดอก หนูก็เน้นให้ FC อยู่เด้บ่แม่นว่าหนูบ่เน้นเด้ แต่ยามบ่ถือหนูก็บ่ถือหนูก็สิบอกเลยว่าบ่ถือเด้อแม่บ่ถือเด้อ บ่แม่นว่าแท้จนว่า <laughs> น้องปอดีนะคะให้ อุ๊ยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ แม่นเฮาต้องสื่อเฮาต้องเว้าตรงๆตัวคนนำเฮาหลาย บ่ถือเฮาก็ว่าบ่ถือกันนะแม่เฮาสิไปแท้ไปหยัง แม่นบ่ แท้ไปก็คือเก่าคนมาด่าเฮาซื่อๆ แท้จนว่าหัวเหล่นเลยพลังคน หนูเป็นคนจั่งซี้ล่ะมักก็มักบ่มักก็บ่เป็นหยัง ฮานอยนะคะวันนี้ให้0เด้อ เดี๋ยวหนูจะเขียนฮานอยให้ด้วยเดี๋ยวให้แคป นะคะผู้ใด เน้นให้พร้อมละมื้อนี้ อารมณ์ดี บ่มีผู้ใดมาด่าเฮาดอกเนาะมื้อนี้ <laughs> ด่าเฮาก็ด่าคืนล่ะพี่น้อง อย่าไปแคร์มันคนซื่อๆ อย่าไปแคร์อย่าไปหัดแคร์คนหลายเด้อผู้ใดก็สร้างใช้ชีวิตของเฮาไปมันมีความสุข แคร์คนหลายกะ มื้อนี้มันหยังวันที่2เนาะ <laughs> แคร์คนหลายก็คือเก่าเด้ออย่าไปหัดแคร์คน ปานนั้น ใช้ชีวิตของเฮาไปใช้ ทุกอย่างของเฮาไปหนูเน้นให้เด้อ2คู่ฮานอยน่ะ อ่ะเตรียมแคปนะ อ่ะรัฐบาล2ตัวหนูทำให้แล้ว3ตัว บอกแค่จังใดแม่ผัวมาเต้ <laughs> ทั้งงานทั้งใจขอบคุณนะคะ465เตรียมแคป กด1มาเดี๋ยวหนูกลับกล้องให้แคปละ เอาฮานอยก่อนเนาะเดี๋ยวหนูจะให้แคปรัฐบาลทีหลัง นะคะ เดี๋ยวหนูจะให้แคปรัฐบาลทีหลัง473คนขอบคุณนะคะเสียสละเวลาของมาเบิง <laughs> แคปออเดอร์รัฐอุ้ยเดี๋ยวหนูเขียนรัฐบาลก่อนภาษีว่าอุ้ยอีห่านี่มันให้อีหยังสิว่าเด้เนาะ รัฐบาลเขียนอะไรบ่ได้เขียนโดน มักค่อยซื้อเด้อบ่มักกับบ่ซื้อละบ่ตรงใจบ่มักบ่ถือสตากับบ่ซื้อมันล่ะแม่477คนกดเลข1ให้ปอหน่อยนะคะรัฐบาลหนูให้ตัวนี้แหละ เลข หนูให้ฮานอยก่อนโอเคฮานอยแคปฮานอยแล้วพิมพ์ว่า พิมพ์ใครแคปฮานอยแล้วพิมพ์เลข5ให้ปอเดอร์ใครแคปฮานอยแล้วให้พิมพ์เลข5คิดว่าคนจะไม่ดูปอเยอะนะเพราะว่าเมื่อวานเนี้ย เราให้เลขไม่ค่อยถูก แคปหน้าจอค่ะ แม่มากบอกหนูว่าสิมาส่งนี่ล่ะ นี่ระวังเด้อนี่เด้อ อันนี้ระวังหน่อยนะ อันนี้ระวังหน่อยเด้อนี่หนูคิดว่า หนูไม่มั่นใจระหว่างตัวนี้เด้อกับตัวนี้ หนูไม่มั่นใจ ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ นะคะรัฐบาลใครแคปรัฐบาลแล้วพิมพ์เลข05ให้ปอหน่อย ถ้าไม่มางวดนี้ เข้าพรรษาน่าจะออก แคปหน้าจอระวังนะคะระวังตัวนี้นะซื้อ ชอบตัวไหนก็เน้นในตัวนั้นก็ได้ชอบ905ก็เน้น905ไป ถ้าชอบ605ก็เน้น605ไป ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์05ให้ปอหน่อยนะ ปออยากให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เผื่อมีคนถูกรางวัลที่1ไงความหมาย เพิ่งเบิ้งไง นะคะ เอาตามนี้เลยทุกคน งวดไหนคะนี่ไงโอ๊ย16ใช่ไหมหนูลืมเอาไม่เด้อแม่ งวดวันที่16เด้อ อ่ะ16นะ16นะ แคปใหม่เด้อแคปใหม่แคปใหม่หนูเขียนผิด แคปใหม่เด้อแม่แคปใหม่เด้อ แคปใหม่แคปใหม่ <laughs> ใช่ค่ะ16ค่ะคุณแม่16เดือน7หนูเขียนผิดค่ะคุณแม่ แคปหน้าจอแคปหน้าจอตอนนี้น่ะ หนูก็จะเป็นกังวล นะคะย่ำถือกับถือพี่น้องย่ำมาถือกับบ่ถือ ขนาดเป็นอาจารย์แท้ๆนะยังเขาก็ยังไม่ได้ถือตลอดดอก รางวัลที่1อยู่ที่เว้ยให้หนูน้ำแดงให้หนูจัก3ใบเนี่ยค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าไม่มางวดนี้ก็ เขาพรรษาค่อยว่ากัน เลขตัวนี้แล้วหนูคิดว่าหนูว่ามั่นใจระหว่าง6กับ9เนี่ยหนูว่า มันจะเป็น6หรือมันจะเป็น9จอบซื้อเอาเด้อ ไปหาซื้อไปแน่ปัญหามันว้าย ถือให้จังไหนเนาะ ปากบ่ออกในเฮ้า ชอบซื้อเลยแต่ถ้าหนูว่ามันจะเรียงกันไหมเพราะว่ามันมา3งวดมันมา2งวดแล้วมันมา503 504เนาะแล้วก็มา503นะคะถ้าเบิ่งว่ามันสิเลี่ยงบ่แต่ว่าถ้า มันอาจจะบ่เลี่ยงหรอก นะคะถ้าเบิ่งว่า รอดูว่าบนน่ะมันจะมาชน เลขอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เลขซ่องนะมันสิมาตรงกันกับเฮาบอหนูสิบอกอยู่เด้อว่าอันใดบนเป็นบนอันใดล่างเป็นล่าง คิดถึงหน่อยจังเลยนี่ไงหนูให้แล้ว หนูให้อยู่เด้อฮานอยหนูก็ให้ดีอยู่ นะคะฮานอยกับส่วนมากก็สิอยู่ในกลุ่มน่ะหนูให้อยู่ในกลุ่มน่ะ ในกลุ่มในกิมมีสิหนูก็ให้อยู่ ฝากด้วยนะคะอย่าลืมเด้อลิงก์ที่ปอปักหมุด สามารถที่จะฝากซื้อได้ นะคะฝากซื้อได้เลยนะคะอยู่ที่ลิงก์ที่ปอปักหมุดหรือว่าอยากเข้ากลุ่มก็สามารถที่จะเข้าได้เลยเด้อค่ะคุณแม่ นะคะ เอาตามนี้ นะคะเอาตามนี้เลยมักค่อยซื้อเลขนะ รัฐบาลหนูปล่อยเลยหนู ว่าเลขมันจะ อันตัวนี้ ถ้าเบิ่งเด้อ บ่เชื่อหนูเลขมันสิอันตัวนี้ หนูฝ่าวชิ่งปล่อยก่อนเลยจ้ะ ไปหาซื้อแล้วหนูว่าอันเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าอันเยอะ นะคะอันเยอะ เปิดมาท่าน เห็นแวบเดียวมันบอกรัฐบาลใช่ไหมคะคุณแม่ รัฐบาล50แล้วก็605 905รัฐบาล2ตัวคือ05 2ตัวคือ05เขาสื่อเขาจึงไปเลย เขาสื่อเขากับจึงไปโหลด ลืมบอกเดี๋ยว เห็น05 05มันเพิ่งมาอั้น 2-3 งวดที่ผ่านมาเองค่ะแม่ แคปอีกทีโอเคเดี๋ยวหนูให้แคปรัฐบาลเนาะคุณแม่ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะคะ FC แคปหน้า